คดี ครับ
ราคา1,700
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ที่กองปราบผู้การกองปราบ
วันนี้มารีวิวเบเบดแท้นะครับ
ทางรองผู้การกองปราบกอง
ไม่เชื่อดูด้านหลังนี่
คดีเราได้
คาซามิเบิร์ด
จากทิดแหลกก่อนเลย เพราะเขาเปิดโทรศัพท์ให้ดู
นี่นะครับ
ปรากฏทิดแหลก
ฝาของน้อง
หนังสือร้องเรียนจากคุณ
อืม
นี่ครับโคตรเท่
เราเจอ เราก็เลยถามเขา
มันชื่อเฮลไซ
เมื่อก่อนเราเคยทำตัว
พุทธครับ
เขาเขียน
แกะให้หน่อย
มันก็เลยเข้าองค์ประกอบวันนั้นเราก็เลย
เดี๋ยวไหนเอ่ย
ต้องค่อยๆแกะก่อนแกะ
ขอ
นี่ไม่เจอ
นะครับว่า
ตรง
พร้อมให้ความดำเนินคดี
ต้องค่อยๆแกะ
เขาก็ จับไปที่ก็ส่งให้เขาก็ยอมมันเลยจึงเป็นที่มาของหมายจับ
คลิปนี้อาจจะนาน
นะครับที่กองปราบไปขอมาเรื่องของการ
เป็นคลิปแกะกล่องเบเบ
วิราช
ใช่ครับ
จริงๆอันนั้นหมายนะมาก่อนแต่หมายวัดชูจิตเนี่ยมาทีหลังแต่หมายวัดชูจิตเนี่ย เราทำได้เร็วเพราะว่าตัวท่านเจ้าอาวาสวัดชูจิตเนี่ยท่านเป็นตัวการ
อันนี้แกะ
ครับท่านเป็นตัวการนะครับวันนั้นท่านก็มอบตัว ก็ทางปปปเขาก็ดำเนินคดีนะครับมีผู้ร้องเราก็เร็ววันนั้นเราหาผู้ร้องได้เร็วนะครับเป็นผู้รับมอบอำนาจจากวัดนะครับที่ไปตั้งรักษาการพอเราได้ผู้ร้อง เราสามารถขอหมายจับได้เลยเพราะฉะนั้นคุณก๊อฟนั้นเขาโดนที่เราที่ท่านเห็นตามภาพข่าวเนี่ยเขาโดนข้อหาเป็นผู้สนับสนุน
ได้แล้วครับ พุทธครับแกะตรงนี้ให้หน่อย
เจ้าวัดวัดชูจิตในการทุจริตเบิกบาตร เพราะฉะนั้นทิดแหลกเนี่ยนะครับก็คืออีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เรื่องนี้เราใจชื้นแล้วว่าเรามีผู้ร้อง
สนามยังไม่มาส่งนะครับแต่เบเบดมาส่งก่อน
นะครับอย่างที่ผมเห็นครับว่าตอนกดดันนะครับช่วงวันท้ายๆเนี่ยนะครับเราจะถูกกดดันว่าทำไมไม่ดำเนินคดีแต่
แพ็ค ห่อมาอย่างดีเลยครับท่านผู้ชม
เขาทันที เพราะฉะนั้นทิดแหลกนี่คือตัวสำคัญเลยนะครับที่เข้ามาเลยนะครับ
อันนี้เป็นตัวดึงเหรอ
ครับผมแต่เมื่อกี้แสดงว่าก๊อฟเนี่ยโกหกโกหก
ใช่ครับที่ชูเขาเรียกว่าที่ชู
ที่ชูดเหรอ
คือสัมภาษณ์เนี่ยโกหก
ตลอดเพราะว่าเขาพยายามที่จะพูดเสมอว่า
อ่ะ เอาขยะไปทิ้งก่อน
ทิดแหล่เนี่ย
ของแท้
ไม่ได้เป็นคนเขียนเอกสารที่ไปร้องที่คุณอ่าน
ท่านผู้ชมครับเป็นของแท้
เธอเองเป็นคนเขียนแต่ขอให้ทิดแหล่เนี่ยช่วยเอาไปปริ้นให้หน่อย
ทิ้งตรงไหนของ
เธอพูดแบบนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหล็ก
แต่จริงๆในความเป็นจริงเนี่ยเธอเองนี่แหละเป็นคนที่ทิดแหล่นั้น
นี่ครับ
เขียน
ได้เรียบร้อยแล้ว
เพื่อที่จะเอาเรื่องนี้ไปร้องแล้วไปแบล็กเมลท่านเจ้าคุณ
สิ่งที่เราเจอจากด้วยกัน
ของแท้
ของก๊อฟเนี่ยเหมือนกันเลยก็คือ
ผมว่าพี่หนุ่มเนี่ยไม่เจอมาก่อน
ตายแล้ว
จริงๆไม่เจอมาก่อนแล้วเขาก็พูด โกหกพี่หนุ่มโอ้พี่หนุ่มไม่ได้ดูการเลย
อันนี้เดี๋ยวแกะที่ชูให้ดูก่อนนะครับ
สิ่งที่เราเจอนะครับจากการพฤติกรรมของคุณก๊อฟเนี่ยน่าสนใจ
อ๋อเขาเหนียวมากนะ
นะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา
แสดงว่า
เขาจะ
เหนียวน่าจะทำมาเยอะ
ดำเนินการหลังจาก เขามีเสร็จ
ของแท้ด้วยวุฒนี่มีเหล็ก
ครับ
ด้านหลังมีของแท้
ลองอีกทีใช่ครับอันนี้คือสิ่งที่เรามั่นใจว่า พระที่อยู่ในบัญชีทั้งหมดเนี่ยท่านอาจจะไม่รับนะแต่เราเชื่อมั่น
นี่ครับสายชู
เพราะนี่คือ ที่เขาโกหก วิเคราะห์จากสิ่งที่มันเกิดขึ้น เพราะเขารู้ว่าพระถ้ามีอะไรแล้วเนี่ย
คือแบบ
นะครับเขารับกับผมเองเลยว่า ถ้าตีตัวออกห่าง ล้ม
คือแบบ
เขาก็จะขู่
นี่ครับท่านผู้ชม
เพราะฉะนั้นเขาก็ตาม อย่างเจ้าวาดอดีตเจ้าวาดวัดวิหารเนี่ย
จริงๆเดี๋ยวประกอบก่อน
หายเลย
โอ้โหมันแพงแบบนี้เนาะ
หายไม่ได้เลยเออโอโลเลย
วิดีโอเปิดไหม
ตามล่า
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 เขาถ่ายคลิปอยู่
อันนี้คือแผนพฤติกรรมที่เราเจอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระเนี่ยอยู่ในนั้น
นี่ครับของแท้
คือมันก็พลาดเลย แต่ถามว่าพลาดแล้วหมดไหมไม่
เดี๋ยวประกอบเจ้า เฮลไซด์กันก่อนเลยครับ
บางองค์ก็ยังอยู่ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องของการยั่วยวนแล้วก็พระชอบพระอย่างเดียวไม่ใช่
ได้เรียบร้อยแล้วครับโคตรเท่
บางท่านก็ไม่เป็น
อ๋อลืมไปเลยนะเนี่ย
อีกนิดนึงนะท่านรองครับคือจริงๆแล้วเมื่อกี้นี้ผมให้ดูไปถึงเรื่องของ
พี่ชู พร้อมชูได้เลยครับ
ทิดแปลวัดโสธร เดี๋ยวท่านต่อไปคือเจ้าคุณอ่างจักรี อันนี้มีความสำคัญเหมือนกัน
เอาไป เด็กๆของ
เพราะจริงๆแล้วคุณผู้ชมครับเจ้าคุณอ่างเองเนี่ยนะฮะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
คือถ้าเกิดว่านับไทม์ไลน์เนี่ยก็
ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ไม่มีใครเขานั่นหรอก